สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับวิธีการติดตั้งนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นนะนะครับว่ามันต้องทำยังไงบ้างนะครับผมนะครับ โอเคครับก่อนอื่นนะครับผมขออธิบายในส่วนของหน้างานนะครับหน้างานที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับผมนะครับคือเป็นในส่วนของเอ่อบ้านทาวน์เฮาส์นะครับหรือว่าบ้านจัดสรรนะครับหรือว่าเป็นบ้านเดี่ยวว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นบ้านสำเร็จแบบนี้นะครับคือเวลาที่เขาทำห้องน้ำนะครับเขาจะมีจุด service ให้เรานะครับเป็นจุดที่เอาไว้ต่อเครื่องทำน้ำอุ่นนะนะครับอยู่ตรงเป็นฝาตรงนี้นะครับเขาจะปิดไว้อยู่นะซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้นะครับผมนะครับนี่นะ เราก็สามารถแกะมาได้นะครับ เนี่ยเราแกะมาปุ๊บข้างในมันจะมีสายไฟอยู่ครบเลยนะครับสามเส้นนะก็คือเป็น line neutral แล้วก็ ground นะครับ สามารถเอาสามเส้นนี้นะครับต่อเข้าหลังเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็เจาะรูยึดติดตั้งนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมนะครับโอเคครับยังไงก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะ พยายามให้ละเอียดที่สุดนะเผื่อพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่เคยทำนะจะได้ทำได้นะครับผมนะครับโอเคครับก่อนอื่นเลยเราต้องไปปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปปิดเบรกเกอร์ข้างล่างนะสำหรับเจ้าตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะแผง service นะครับในบ้านเรานะหรือว่าตู้คอน sumer นะมันจะมี label ติดอยู่นะครับให้เราดูที่ label นะว่าตัวไหนเนี่ยมันเป็นของเครื่องทำน้ำอุ่นตัวที่เรากำลังจะทำการติดตั้งให้เราไปยกเบรกเกอร์ลงก่อนเพื่อทำการตัดไฟนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวไปตัดไฟแป๊บนึงครับ
ครับแล้วก็ปิดเบรกเกอร์นะตัวที่เราจะทำการติดตั้งนะครับผมนะครับ ปิดลงมานะครับผม
โอเคครับหลังจากที่เรายกเบรกเกอร์ลงแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องมือคร่าวๆที่เราต้องใช้ครับเครื่องมือคร่าวๆที่ผมใช้ตอนนี้เลยนะหลักๆเลยก็จะมีพุกนะครับพุกอันนี้เขาจะแถมมาให้กับตัวของเครื่องทำน้ำอุ่นนะผมไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับผมนะครับอันนี้ก็น่าจะครบเพียงพอแล้วนะครับผมประมาณหกตัวเนาะจะเป็นพุกหกมิลนะ นะครับห้ามิลหกมิลประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของครีมตัดครีมปอกสายไฟนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเทปพันสายไฟอันนี้เผื่อไว้ใช้งานนะครับแต่อาจจะไม่ได้ใช้ในเคสนี้นะเพราะว่าไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับผมนะครับแล้วก็มีไขควง มีสว่านเจาะปูนนะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีสว่านธรรมดาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับจะมีตัวนี้ครับจะเป็นดอกที่เอาไว้เจาะในส่วนของกระเบื้องนะคือจะบอกว่ากระเบื้องเนี่ยถ้าเป็นแกรนิโต้แบบนี้นะอย่างนี้นะครับเนี่ยแกรนิโต้แบบนี้ก็เหมือนกระเบื้องพื้นอย่างนี้นะครับเวลาเราเจาะเนี่ยนะครับเราต้องใช้เป็นดอกเพชรนะครับดอกที่เป็นลักษณะเป็นเพชรแบบนี้นะครับเนี่ยดอกมันจะเป็นแบบเป็นวงกลมแล้วจะเป็นเคลือบเพชรอยู่รอบๆนะครับใช้อันนี้ในการขุดเจาะรูก่อนนะนำร่องก่อนที่เราจะเจาะปูนจริงๆนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาเราเจาะไปแล้วนะครับมันอาจจะทำให้ตัวกระเบื้องเนี่ย ไม่มันอาจจะเสียหายได้แล้วก็เจาะไม่ค่อยเข้าด้วยนะมันแข็งนะครับแต่ถ้าเป็นกระเบื้องธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับใช้ดอกเจาะกระเบื้องธรรมดาก็ใช้ได้เลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ครับอันนี้ก็เป็นดอกที่เอาไว้เจาะกระเบื้องธรรมดานะแกนิโต้ไม่ได้นะ อย่างนี้คือเจาะกระเบื้องได้นะครับผมนะครับเครื่องมือที่ใช้ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับก็ไม่เยอะนะก็จะมีแค่สว่านแล้วก็พวกดอกเจาะอะไรธรรมดานะครับแค่นี้เองนะครับแล้วก็อาจจะมีค้อนเล็กๆอันนึงเอาไว้ตีปุ๊กเข้าไปที่ผนังนะครับผมนะครับแค่นี้นะครับโอเคครับต่อมานะครับก็ให้เราเตรียมเครื่องทำน้ำอุ่นนะนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นนี้ไปเลือกได้เลยนะแล้วแต่ว่าใครจะอยากได้รุ่นไหนก็ไปเลือกดูตามใจชอบได้เลยนะครับผมนะครับก็ตัวนี้ผมเลือกมาแล้วนะแล้วก็เราต้องทำการเปิดฝาหน้าออกแล้วเราจะเห็นตัวรูที่เราเอาไว้ยึดกับตัวผนังนะครับผมว่าเราต้องเจาะรูตรงไหนบ้างนะเราก็ต้องต้องใช้รูเขาเป็นแบบนะครับผมนะครับครับอย่างตัวนี้นะผมเปิดฝาหน้ามาแล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะมีรูนะครับเนี่ยมันก็จะมีรูอยู่นะเนี่ยครับรูอยู่ประมาณสี่รูนะตรงเนี้ยนะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมจะเจาะอย่างเงี้ยทั้งหมดสี่รูนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของเครื่องด้วยนะว่าเครื่องใครแบบตำแหน่งรูมันจะไม่เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่เราชอบนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคือรูที่เอาไว้ลอดสายไฟนะจะลอดได้สองแบบนะครับของผมเนี่ยจะใช้ลอดข้างหลังนะแล้วผมจะเอาไปให้ลอดก็คือทับกับตัวช่องสวิตช์อันนั้นเลยหรือว่าหรือว่าปลั๊กอันนั้นเลยนะครับเพื่อที่เราจะไม่ให้เห็นสายไฟโผล่มาข้างๆนะหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่ไม่มีสายไฟมารอแบบนี้นะก็ให้เดินไฟมาเข้าข้างๆที่ตัวเครื่องได้นะครับเขาก็จะมียางอยู่นะแต่ว่าอันเนี้ยผมจะไม่ไม่เข้าจากข้างๆนะผมจะเข้าจากข้างหลังตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีให้ว่าทำยังไงนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นนะเขาก็จะมีในส่วนของกิฟต์มาให้ด้วยนะครับ เนี่ยเขาจะมีกิฟต์แล้วก็มีพุกอะไรอย่างเงี้ยให้อยู่ในนี้หมดเลยนะแล้วก็ใช้ของเขาได้เลยนะครับหรือว่าถ้าไม่มีเนี่ยหรือว่าจะเป็นการย้ายไปติดตั้งใหม่ก็ไปซื้อพุกหกมิลนะก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับผมนะครับแล้วก็ดอกสว่านเจาะปูนก็เลือกเอาตามขนาดของพุกที่เราจะใช้ในการยึดได้เลยนะครับผมนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะทำการขึ้นไปวัดเดี๋ยวถอดฝาหน้าของปลั๊กออกก่อนแล้วจะทำการวัด mark รูนะครับแล้วเดี๋ยวจะเจาะนะครับครับจากนั้นก็ให้เราทำการถอดน็อตตรงนี้นะครับเปิดฝามันออกมาเนาะเพื่อที่เราจะเอาสายไฟออกมานะครับผม ครับหลังจากที่เราเปิดฝาออกมาแบบนี้เสร็จแล้วนะครับผมนะครับให้เราเอาสายไฟออกมานะครับนะครับดึงมาได้เลยนะนะครับ นี่นะ นะครับดึงแล้วก็จัดให้มันตรงนะครับเขาจะขดไว้ข้างในนะนะครับเราจะใช้ความยาวเท่าที่เรา ดึงออกมานะครับผมเราจะไม่ดึงออกมาเยอะเกินไปนะนะครับในส่วนที่มันเกินออกมาก็คือเดี๋ยวเรายัดเข้าไปเหมือนเดิมเนาะนะครับเนี่ยเขาก็จะยัดไว้นะครับ สายไฟเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับจะอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า square มิลนะเนี่ยเขาใส่มาเนี่ยประมาณสามเลยนะ ถ้าเป็นแบบไซส์สาม สาม square มิลนะครับก็สามารถที่จะใส่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับได้ถึง สี่พัน กว่า สี่พันห้าร้อย สี่พันแปดร้อย สบายๆเลยนะครับผมนะครับ นี่นะก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับจากนั้นก็ก่อนที่เราจะมัดเก็บนะครับให้เรา ใช้อุปกรณ์ตัวหนึ่งซึ่งมีความสำคัญมากเลยก็คือไขควงวัดไฟนะครับเราต้องวัดดูก่อนให้แน่ใจนะถึงแม้เราจะปิดเบรกเกอร์แล้วก็ตามนะครับเนี่ยเราไปแตะดูนะครับเนี่ยเนี่ยครับมันจะไม่มีไฟเลยอันนี้เป็นสายดินนะนะครับถ้าเป็นสาย ลายอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่มีไฟขึ้นนะอย่างเงี้ยเราก็คือปลอดภัยนะครับผมนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับผมนะครับก็เช็คให้ดีนะถ้ามันมีไฟมันจะร้องติ๊ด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 ขึ้นมาเลยนะครับที่ตัวไขควงวัดไฟเนาะนะครับโอเคครับจากนั้นนะเดี๋ยวเราจะทำการ เอ่อมัดมันเข้าด้วยกันก่อนนะนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่ตัวเครื่องนะครับที่ตัวเครื่องนี่นะตัวเครื่องของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ มันจะมีจุกยางนะครับเนี่ยอยู่นะครับจุกยางมันจะมีข้างๆกับข้างหลังคือเราเลือกดูนะถ้าเราเอาให้สายไฟออกข้างหลังเนี่ยมันจะไม่เห็นนะครับมันจะไม่เห็นสายไฟด้านข้างเลยมันจะสวยนะครับนะครับผมจะให้ทับนี่เลยนะแนวเดียวกับตัวปลั๊กเลยนะแบบนี้เลยนะครับผมนะครับแต่จะให้ต่ำลงมานิดนึงนะนะครับหรือว่าจะเอาตรงกลางไปเลยก็ได้แล้วแต่คนชอบนะครับผมนะครับก็เลือกตามความเหมาะสมนะครับผมนะครับผมจะไว้แบบนี้เลยนะครับเราก็เอาสายไฟเข้าข้างหลังตรงนี้เลยนะครับผมนะครับก็ให้เราทำการปลดจุกยางอันนี้ออกมาก่อนนะ จุกยางตัวนี้นะครับออกมานะนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นจุกยางนะครับจุกยางตัวนี้นะครับ เราก็เอาจุกยางอันนี้มาตัดนะครับหรือว่าจะใช้คัตเตอร์ก็ได้นะให้เอาคีมนะครับ ตัดมันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับนะครับอย่าไปตัดเอาให้มันขาดหมดนะ นะครับเนี่ยตัดแค่นี้นะครับ ให้มันแบบเป็นรอยแค่นี้พอนะครับเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาสายไฟลอดเข้าไปในรูเจ้าห่วงยางนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวยางเนี่ยมันจะไปรัดกับสายไฟเพื่อกันน้ำนะครับผม ครับหลังจากที่เราเอาจุกยางใส่ไปแล้วนะแล้วก็ให้เราใช้ เครื่องนะเอาเครื่องมานะครับแล้วก็เอาสายไฟนะครับลอดไปข้างหลังแบบนี้นะครับผมนะครับให้มันออกมาข้างหน้านะนะครับแล้วก็ ยางก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ นะครับหรือว่ายังไม่ต้องใส่ก็ได้นะนะครับแค่สวมเอาสายไฟเข้ามาในรูเฉยๆนะครับมันก็จะมาในท่าแบบนี้นะครับผมนะครับ ครับทีนี้นะครับเราก็เราวัดรูนะตรงนี้นะครับมันจะมีรูอยู่นะแล้วก็ปากกา mark รูนะครับแล้วก็มาเจาะรูแล้วก็ยึดเครื่องทำน้ำอุ่นไปเลยมันก็จะอยู่ในท่านี้เลยนะเห็นไหมมันจะไม่เห็นสายไฟออกมาข้างๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะสายไฟจะออกมาแค่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปจ้ำเข้าตัว connector ตรงนี้นะครับที่เป็นกาวแล้วก็ แอล เอ็น นะครับสีขาวๆตรงนี้นะโอเคครับจากนั้นนะครับเราก็ทำการ mark ตำแหน่งได้เลยนะครับผมนะครับ นะผมก็จะ mark แบบนี้นะครับ นะครับเราวัดให้มันได้ในระดับแนวดิ่งก่อนนะนะครับจะใช้ระดับน้ำทาบก็ได้นะแต่ที่ผมมีเลเซอร์อยู่ข้างๆนะครับผมใช้อิงจากข้างๆที่เป็นเลเซอร์นะครับแล้วผมจะใช้การเอ่อ mark รูเจาะนะครับผมนะครับ ประมาณนี้ ครับ ตอนนี้นะครับได้ ได้ระดับแล้วนะครับตามแนวดิ่งนะนะครับผมก็จะ mark รูนะครับผมนะครับ ทั้งหมดสี่รูเนาะนะครับ นะครับตอนนี้ mark รูเสร็จแล้วนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ mark รูแล้วสี่รูนะครับตามที่ผมต้องการแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการเจาะรูนะครับผม นะครับโดยใช้ ตัวหัวเพชรนะนะครับที่ผมให้ดูไปต้นคลิปนะในการเจาะรูเจ้าตัวแกรนิโต้ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะจะค่อยเอาดอกเจาะปูนมาเจาะนำไปอีกทีนะครับผมแล้วค่อยเอาพุกมาลงนะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะทำการเจาะแต่ว่าอันนี้คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะผมจะใช้ถุงพลาสติกแล้วก็เทปกาวนะครับติดแบบนี้เนาะแล้วเดี๋ยวผมจะไปรองไว้ใต้รูนะนะครับนี่นะครับเพื่อทำการรองเศษกระเบื้องนะเวลาที่เราใช้หัว ไปขุดรูนะครับในในแผ่นแกรนิโต้นะมันจะมีฝุ่นเยอะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือหัวเพชรนะที่ผมบอกนะครับเป็นตอนแรกเนาะเดี๋ยวผมจะใช้อันนี้นะในการเจาะนะครับผมนี่นะ เนี่ยครับวันนี้ผมใช้หัวที่เป็นเพชรเจาะจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันกลมตรงเลยนะครับไม่มีแบบรอยแตกรอบๆเลยนะนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำอย่างเงี้ยอีกสี่รูนะแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นดอกเจาะปูนเจาะกระแทกเข้าไปนะครับผมให้มันผ่านจุดตรงนี้ออกไปนะนะครับมันก็รูมันก็จะสวยทุกรูนะครับผมนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่ไม่มีเจ้าตัวหัวเพชรในการเจาะกระเบื้องนะครับผมนะครับเจ้าหัวเพชรเนี่ยถ้าจะเจาะให้ดีต้องเอาน้ำเลี้ยงด้วยนะครับผมแต่นี่คือผมเจาะแห้งเลยนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนะครับนี่นะก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าพี่ๆท่านไหนไม่มีไอ้หัวหัวเพชรตัวนั้นนะครับที่เอาไว้เจาะนะก็ให้ใช้กระดาษกาวนะปิดอย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็มาร์กตำแหน่งรูไว้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ใช้ดอกเจาะปูนเนี่ยนะครับเจาะไปได้เลยนะนะครับแต่เวลาที่เราเจาะเนี่ยแนะนำว่าให้ค่อยๆเจาะนะครับเบาๆแรงนะครับในช่วงแรกนะนะครับเพื่อกันมันกระแทกแรงเกินไปแล้วเดี๋ยวมันจะแตกลั่นมาหมดนะให้มันแบบกินเข้าไปเป็นรูก่อนนะแล้วค่อยกด นะครับเมื่อไหร่ที่ดอกเนี่ยมันกินกระเบื้องเข้าไปแล้วนะเอ่อที่เรามั่นใจว่าเออมันผ่านชั้นกระเบื้องไปแล้วจนถึงชั้นปูนเนี่ยเราค่อยออกแรงกดเข้าไปอีกทีนะมันก็จะเป็นรูนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะอันนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวพร้อมที่จะเจาะแล้วนะเดี๋ยวผมจะเจาะไปเบาๆก่อนนะนะครับเจาะแล้วก็ผมอาจจะปรับไม่ให้มันกระแทกด้วยนะครับผมนะครับ แล้วลองดูซิมันจะเข้าไหมนะครับ ถ้าไม่กระแทกไม่เข้านะเราต้องปรับเป็นกระแทกนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกระแทกแล้วก็ค่อยๆกดนะครับ ไปเรื่อยๆนะนี่คือผมไม่ได้เจาะนำนะ ครับเสร็จแล้วนะครับรูหนึ่งนะก็ประมาณนี้นะนะครับ นะครับ ก็สวยงามใช้ได้นะครับผมนะครับแค่นี้เองครับเดี๋ยวให้ดู สภาพรูที่เราเจาะนะครับเห็นไหม ไม่มีแตกเลยครับนะครับก็แค่นี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวใส่พุกเข้าไปเลยนะนะครับเดี๋ยวผมเหลือเจาะอีกสองรูข้างล่างแค่นี้เองนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาใส่พุกแล้วก็ยึดเครื่องทำน้ำอุ่นเข้าไปแล้วนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ยึดพุกไปสี่ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องทำน้ำอุ่นผมนะขึ้นมาติดนะครับบนผนังนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวต่อต่อจำไฟแล้วก็ไปยกเบรกเกอร์ขึ้นก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็เอาเครื่องทำน้ำอุ่นนะมาทาบแล้วก็ใส่น็อตไปแล้วนะนะครับสี่ตัวนะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็ตรงตามรูที่เรา mark ไว้นะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันพอดีได้แนวพอดีเลยนะครับผมนะครับเราจะไม่ใช้สายไฟตรงนี้นะนะครับมันไม่สวยนะครับก็ให้มาออกตรงนี้แทนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะจ้ำไฟเข้าไปแล้วก็ประกบฝาปิดต่อท่อท่อน้ำก็ไปนั้นเสร็จนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับผม ครับขั้นตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะทำการต่อสายไฟนะครับก็ผมแกะเทปพันสายไฟที่ผมพันไว้ตอนแรกออกแล้วนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะไม่แน่ใจว่าเห็นกันไหมนะครับแบบนี้เนาะนะครับตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะตัวเครื่องนะครับก็จะมีสัญลักษณ์บอกเป็น ground เป็น L เป็น N แบบนี้มันจะมีทุกเครื่องนะนะครับตัว ground ก็คือเป็นเหลืองเขียวตัวนี้นะครับผมส่วนลายนะลายจะเป็นสีน้ำตาลนะครับหรือว่าสีแดงก็ได้นะนะครับบางบ้านเนาะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำตาลเนาะนะครับแล้วก็เป็น neutral จะเป็นสีฟ้านะครับผมนะครับนี่นะสีเรียงตามนี้นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเราปอกสายไฟแล้วก็วัดไฟอีกทีนึงว่ามีไฟหรือเปล่าแล้วก็จำเข้าไปเลยนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับผมก็เหมือนเดิมครับทุกครั้งไม่ประมาทนะครับ นะครับนี่นะนี่ครับก็ไม่มีไฟนะครับถ้ามีไฟมันจะร้องแหละนะครับผมก็จะทำการต่อในส่วนของสายที่เป็นสายดินก่อนนะครับสายดินก่อนนะครับ ก็ทำการตัดแล้วก็ปอกใหม่นะครับตัดออกนะครับ แล้วก็ปอกใหม่นะครับ ปอกก็ประมาณสัก หกมิลนะครับประมาณนี้อย่าเกินเซนนะนะครับผมนะครับ แล้วก็ไขเข้าไปเลยครับในช่องของที่เป็น สายดินนะครับผมนะครับเราจัดสายไฟก่อนได้นะครับนี่นะจัดเข้าไปอีกก็ได้ นะครับประมาณนี้นะครับจัดสายไฟเสร็จแล้วก็ ใส่เข้าไปได้เลยนะนะครับ สายไฟเขาจะเส้นใหญ่นิดนึงนะ ถ้าบ้านที่แบบว่าเขาเผื่อไว้ให้เยอะๆนะครับก็จะเส้นใหญ่นิดนึงนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับ ถ้าเรายกเบรกเกอร์แล้วเราทำงานง่ายนะเราไม่ต้องกลัวว่าไฟมันจะดูดนะ นะครับแล้วก็ขันตรง connector นี้ก็ขันให้อยู่นะครับอย่าเอาแน่นมากเดี๋ยว connector แตกนะครับ นะครับแค่นี้ก็ไม่หลุดแล้วครับผมต่อมาก็มาทำเส้นต่อมาเลยครับเป็นสายลายนะลายจะเป็นสีแดงนะหรือไม่ก็น้ำตาลนะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมจะตัดปลายก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นสายไฟที่ ไม่ได้ใช้นะครับยังไม่เคยใช้เลยนะครับตัดปลายออก นะครับสายไฟสายไฟหนามากเลยนะครับก็ถ้าบางบ้านสายไฟบางก็พยายามอย่าไปเลือกเครื่องทำน้ำอุ่นที่มันวัตต์เยอะๆนะครับเดี๋ยวมันจะรับไม่ไหวนะครับผมนะครับ นะครับก็เหมือนเดิมครับยัดเข้าไปเลยนะครับ ถ้าถ้าใครมีตัวย้ำที่เป็น connector ที่เป็น หัวคอร์ดเอ็นนะครับก็มาใส่ก็ได้นะตัวนั้นก็ก็จะดีนะครับ แต่นี้ผมไม่ได้ใส่นะ ผมใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ พยายามใส่ให้มันเข้าไปสุดเลยนะอย่าให้แบบทองเหลืองหรือว่าชั้นไอตัวทองแดงมันโผล่มาข้างนอกนะครับพยายามดันให้มันฉนวนมันติดเลยนะ นะครับเวลาเราใส่อะครับ จริงๆถ้าเอาจะเอาเนียบๆก็ใส่คอร์ดเอ็นนะมันจะเป็นขั้วคอร์ดเอ็นนะครับที่เอาไว้ จ้ำตรงปลายสายไฟอะครับแล้วมันจะออกมาเป็นขั้วสี่เหลี่ยมๆครับเขาเรียกคอร์ดเอ็นนะ นี่ผมไม่ได้ใช้นะผมใช้แบบบ้านๆนะครับเผื่อว่าพี่ๆท่านไหนอยากจะเอาเนียบๆกว่านี้ก็ใช้คอร์ดเอ็นได้นะครับ ครับก็เหมือนเดิมนะยัดเข้าไปเลยนะครับทีนี้ตอนยัดเสร็จแล้วก็จัดสายไฟนิดนึงนะครับนะครับให้มันดูสวยๆนิดนึง นะครับอันนี้เส้นสุดท้ายแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะนะครับอันนี้หน้าตานี้นะผมจัดสายไฟไว้ประมาณนี้นะครับพยายามให้มันอย่าไปชิดกันมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่เน้นย้ำก็คือตรง ฉนวนข้างในนะอย่าให้มันโผล่มานะครับให้ไอตัว ฉนวนด้านนอกเนี่ยมันชนติดกับตัว connector เลยนะครับนะครับก็อย่างนี้ก็คือถูกต้องนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับก็อันนี้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนะครับ นะครับครบแล้วสามเส้นแล้วเดี๋ยวเราปิดฝาแล้วก็ต่อน้ำไปเปิดเบรกเกอร์ได้เลยนะครับผมนะครับ อันนี้เดี๋ยวประกอบฝาปิดเข้าไปได้เลยนะก็เป็นอันเสร็จนะครับถ้าใครอยากจะเอาเนี้ยบกว่านี้อีกนะก็ไปซื้อแดบนะครับมายิงข้างๆนี้นะนะครับ เนี่ยเอาแดบมายิงช่วงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยรอบๆนะครับ นะครับก็จะเป็นการเก็บงานนะเก็บตามร่องได้นะครับแต่นี่คือผมไม่ได้ยิงนะนะครับมันก็โอเคอยู่แล้วเนาะนะครับประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเวลาอาบน้ำนะครับไม่นิยมให้เวลาจะทำความสะอาดเครื่องทำน้ำอุ่นนะนะครับให้เราใช้ผ้าชุบน้ำนะ มาเช็ดนะครับผ้าชุบน้ำมันหมาดอย่าเอาสายยางฉีดนะครับไม่มีใครเขาทำนะไฟดูดนะครับนะครับต่อให้เราจะซีลข้างๆยังไงนะมันก็เข้าได้นะครับต้องระวังนะครับครับแค่นี้เองนะครับ นะครับก็ไขน็อตข้างล่างกลับไปเหมือนเดิมนะนะครับ ฮะ ลูกจะมาอาบแล้วยังไม่ทันเสร็จเลยนะครับ ครับก็เดี๋ยวผมจะทำการต่อนะครับ สายยางนะครับต่อท่อฝักบัวอะไรให้เรียบร้อยนะแล้วเดี๋ยวไปลองเปิดเทสกันนะครับ นะครับแล้วก็เอาสายอันนี้เป็นท่อจากน้ำประปาบ้านเรานะนะครับก็ให้เราเอามาเสียบเข้าที่มันจะมีสีฟ้ากับสีแดงนะสีฟ้านี่คือน้ำเข้านะครับแต่ทีเนี้ยก็เราต่อตามระบบนะระบบเขาเนี่ยนะครับจะมีวาล์วตัวนี้ให้ก่อนนะเราก็ต้องต่อเข้าไปที่วาล์วตัวนี้นะครับผมนะครับ นี่นะตัวนี้ก่อนนะครับ นะครับแล้วค่อยเอาจากตัวนี้นะครับไปเข้าที่ตัว ในส่วนของวาล์วที่เป็นน้ำเย็นนะอันนี้อันนี้คือแล้วแต่ระบบของแต่ละเครื่องนะว่าเขาใช้ระบบแบบไหนนะนะครับ อ่าแล้วก็เอาสายฝักบัวมาต่อนะครับผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อที่เป็นน้ำอุ่นนะเอามาต่อเข้าฝักบัวนะครับผม นะครับก็เอานี้ฝักบัวต่อเข้าไปนะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะไปยกเบรกเกอร์ขึ้นแล้วเดี๋ยวจะมา test ระบบกันดูนะครับ ครับตอนนี้ผม on เบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไฟขึ้นใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมนะครับผมจะเปิดน้ำอุ่นไว้ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวลองเปิดน้ำดูนะครับเพราะถ้าเกิดน้ำไม่ไหลนะครับเครื่องไม่ทำงานนะครับ นะครับตอนนี้นะครับเครื่องขึ้นมาแล้วนะที่สามสิบนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนขึ้นไปอีกนะ นะครับ เราหมุนขึ้นไปได้เลยนะครับนี่ครับทำงานได้ปกติน้ำก็ไหล โอเคเลยนะครับผมนะครับครับก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ครับก็เรียบร้อยเลยนะสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นนะมันติดไม่ยากนะครับมันจะเสียเวลาตอนที่เราวัดตอนที่เราเจาะนั่นเองนะครับผมนะครับแล้วก็ถ้าเป็นอย่างที่ผมบอกครับถ้าเป็นบ้านที่แบบว่าบ้านทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวบ้านที่เป็นบ้านจัดสรรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยในห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีไฟมารออยู่แล้วเขาจะมีตัวเบ้าเนี่ยหรือว่าเป็นปลั๊กปิดปิดฝาไว้เฉยนะแล้วก็ถอดฝามาต่อสายไฟเจาะรูยึดติดตั้งได้เลยนะครับผมนะครับก็เนี่ยเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้ไปยกเบรกเกอร์ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมนะครับก็พยายามจะทำให้ละเอียดที่สุดแล้วนะนะครับก็ลองดูครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะเล่นซะเย็นเลยนะครับผมนะครับโอเคไปละบ๊ายบายนะครับ